รัตนตรัย ถวายความระลึกนึกถึง เจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรที่เคารพอย่างสูง ขอถวายความเคารพพระวชิระวรคุณเจ้าวาดวัดศรีรัตนธรรมาราม พระเถรานุเถระทุกรูปตลอดจนถึงสามเณร เจริญพรศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมทำบุญทุกคนทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพจะขอแสดงธรรมะปฏิสันถาร ฉลองศรัทธาญาติโยมตามสมควรแก่เวลาสืบไป ก็ให้นั่งในอิริยาบถที่สบาย จะภาวนาพุทโธไปด้วยก็ได้ ให้ตั้งใจฟังธรรมะที่จะกล่าวต่อไปนี้ อันเป็นพุทธโอวาทเพื่อให้สำเร็จปฏิบัติบูชา ในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งพระธรรมและพระสงฆ์ เบื้องหน้าแต่นี้ให้พากันสดับพระธรรมเทศนาโดยความตั้งใจ เพื่อจะได้ถือเอาเนื้อความแห่งการแสดงธรรม และถือเอาเนื้อความแห่งพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อให้สำเร็จประโยชน์ของตนของตนด้วย ว่าพุทธโอวาทคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นไปด้วยประโยชน์ทุกอย่าง คือประโยชน์ชาตินี้ประโยชน์ชาติหน้า ประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน การฟังมีประโยชน์อย่างสูงสุด แต่ต้องอาศัยการฟัง ด้วยดี จึงจะเกิดผลเกิดประโยชน์ตามที่บรรยายไว้ อานิสงส์ที่บุคคลจะพึงได้ ท่านประสงค์ให้ถือเอาเนื้อความ ได้ด้วยดี ถ้าฟังแต่ถือเนื้อความไป ไม่ได้ประโยชน์ในการฟังก็น้อย เพราะมีแต่ความเชื่อความเลื่อมใส จะถือเอาเนื้อความก็ไม่ได้ ให้เข้าใจว่ามนุษย์ ที่ อาศัยคนอื่นสั่งสอนแนะนำโดยส่วนเดียวนั้นไม่สำเร็จ ต้องอาศัยฝึกหัดตนของตนเองทีละเล็กทีละน้อย การที่จะสอนตัวตัวของตัวได้ ก็เพราะมีความเข้าใจตามพุทธโอวาทที่ตนได้สดับมา เมื่อความผิดบังเกิดขึ้นในตน ก็สั่งสอนตนให้ฝึกหัดตนของตนไป แต่การฟัง เมื่อไม่เข้าใจเสียแล้วประโยชน์ก็ได้น้อย ควร ความรู้ในพระปริยัติธรรม จะมีมากสักปานใดก็ตาม เมื่อไม่เข้าใจย่อมทำประโยชน์ให้สำเร็จไม่ได้ ในการปฏิบัติต้องอาศัยเข้าใจจึงจะทำประโยชน์ให้สำเร็จได้ ถ้าเป็นแต่เพียงเรียนรู้อ่านรู้เข้าใจเนื้อความฉลาดอาถรรพ์ สารพัดทั้งปวง แต่ความประพฤติไม่สมแก่ธรรม จะเรียกว่ารู้ไม่ได้ ท่านจึงแสดงไว้ว่าธรรมานุธรรมปฏิบัติ ให้ปฏิบัติธรรมโดยสมควรแก่ธรรม คือให้ปฏิบัติสมควรแก่ความรู้ความฉลาด ถ้าหากว่ามีความรู้ความฉลาดจริงแล้ว และประพฤติปฏิบัติด้วย อย่างนี้จึงจะเป็นรสอย่างยิ่ง ความรู้ความฉลาดนั้นน้อย แต่ตั้งใจปฏิบัติ ทำตนให้พ้นจากทุกข์ได้ อย่างนี้ต้องนับว่าดี กว่าที่รู้มากแต่ไม่ปฏิบัติตาม เพราะผู้รู้มากแต่ไม่ปฏิบัติตามก็ไม่ได้รับความสุข เพราะเหตุนั้น จึงควรต้องจดจำพุทธโอวาทไว้ว่า อย่างนี้ผิด อย่างนี้ถูกตามพุทธประสงค์ อย่างนี้ควรประพฤติ อย่างนั้นไม่ควรปฏิบัติ ที่พระพุทธเจ้าให้ปฏิบัติตามต้องกระทำอย่างนั้นอย่างนี้ เมื่อรู้อย่างนี้ต้องศึกษาปฏิบัติไปทีละเล็กทีละน้อย ตนของตนต้องสั่งสอนตนเอง ตนของตนต้องรู้ตนเอง บุคคลผู้อื่นที่เราจะอาศัยโดยส่วนเดียวไม่ได้ เป็นแต่เมื่อได้สดับตลับฟัง แล้วไปตึกไปตองตามแก้ตนของตนได้เพียงเท่านี้ ข้อนี้พึงสันนิษฐานดูอาจเห็นได้ง่ายๆ เหมือนอย่างที่คนร้องไห้ เหตุเพราะลูกตายเมียตายแล้ว ใครจะไปตักเตือนว่า อย่าร้องไห้ไปเลย ถึงจะร้องไห้ไปสักเท่าไหร่ก็ไม่กลับคืนมาได้เลย นิ่งเสียเถิด อย่างนี้ก็ไม่สำเร็จประโยชน์ กลับจะโกรธให้เสียอีก ต้องอาศัยผู้นั้นรู้ตนเอง ค่อยผ่อนออกทีละเล็กทีละน้อยจึงจะสำเร็จ แม้เราจะปฏิบัติตามพุทธโอวาท ก็ต้องค่อยจดค่อยจำ ถือเอาความให้ได้แล้วค่อยปฏิบัติ คือกำจัดกิเลสให้หมดไปทีละเล็กทีละน้อย ก็จะสำเร็จประโยชน์ได้ ให้กำหนดไว้ดังในกาม มสูตร ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนพวก กาลามชนไว้เป็นหลักว่า อย่าเชื่อตามเขา อย่าเชื่อตามการคาดคะเน อย่าเชื่อตามตำราแบบแผน หนังสือ อย่าเชื่อผู้แสดง อย่าเชื่อว่าสมณะองค์นี้ที่ เคารพนับถือของเรา ท่านว่าอย่างไรเราต้องทำตาม อย่างนี้ให้ใจเป็นกลางไว้แล้ว ต้องจับเหตุจับผล เพราะว่าธรรมดาสิ่งใดมีเหตุแล้วต้องมีผล มีผลแล้วต้องมีเหตุ ดังในที่มาว่าเยธัมมาเหตุปัตถวา ธรรมทั้งหลายมีเหตุเป็นแดนเกิด เมื่อจับเหตุจับผลได้แล้ว จึงควรปฏิบัติตาม คือเข้าใจความโดยชัดใจนั่นเอง การฟังพระธรรมเทศนามีอาการอย่างนี้ วิธีเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแสดงไว้มีสามอย่าง อันเป็นหลักควรจะถือเอาเนื้อความให้เข้าใจไว้ ที่พระพุทธองค์ พระนามว่าพุทโธนั้น เพราะพระองค์ทรงสั่งสอนเพื่อจะให้รู้ยิ่งเห็นจริงดังที่ว่ามา อภิญญายะโขโสภควาธัมมังเทเสติโนอภิญญายะ ว่าพระองค์เทศนาสั่งสอนเวไนยสัตว์ ประสงค์ที่จะให้ผู้ฟังรู้ยิ่งเห็นจริง คือไม่มีอาการที่ปกปิด ไม่มีภายในไม่มีภายนอก เมื่อสงสัยเมื่อไรเมื่อไร แล้วพระองค์ก็ชี้ให้สิ้นสงสัย ตลอดหมดทั้งภายในและภายนอก อันนี้เป็นอาการที่หนึ่ง ในพระพุทธประสงค์อาการที่สองว่า สนิทานังธัมมังเทเสติโนอนิทานัง พระองค์ทรงแสดงธรรมประกอบด้วยเหตุ ด้วยนิทาน ไม่ได้แสดงธรรมโดยเหลวไหล คือพระองค์แสดงของที่มีถ้าไม่มีพระองค์และ ไม่แสดง ข้อนี้เป็นข้อสำคัญมาก พระองค์ไม่เทศเหมือนอย่างในอัปพยากตาปัญหา ใจความว่าถึงใครๆจะเข้าไปทูลถามว่า คนเหล่านี้ตายไปแล้วเกิดอีกหรือ ตายไปแล้วไม่เกิดอีก และโลกนี้ เที่ยงหรือไม่เที่ยง มีที่สุดหรือไม่มีที่สุดเป็นต้น ผู้ที่ถามอย่างนี้พระองค์ไม่ได้เทศนา เพราะขาดพยาน พระองค์สั่งสอนนั้นมิได้ขาดจากเหตุ คือตัวของตัวไปเลย มีตัวของตัวเป็นเหตุทุกอย่างทีเดียว รู้ตัวของตัว อันนี้ต้องกำหนดให้เข้าใจไว้ ที่พระองค์เทศนาสั่งสอนเวไนยสัตว์ว่า สัพเพสังขารานิจจา สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมานัตตา สังขารธรรมทั้งสิ้นเป็นของไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ธรรมทั้งสิ้นไม่ใช่ตัว เป็นอนัตตา ที่แสดงอย่างนี้ก็หมายเอาของเราเอง เพราะเหตุนั้น ในธรรมจักกัปปวัตตนสูตรจึงว่า ยังกินจิสมุทัยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมัง ปัญญาจักสุของ พระโกฏัญญะเกิดขึ้น หมายปัญญาที่เห็นธรรม ว่าสรรพสิ่งทั้งปวงปรากฏเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ย่อมดับไปเป็นธรรมดา ท่านแสดงไว้อย่างนี้ อันนี้แสดงประเภทของสังขาร ถึงในบทว่าสัพเพสังขารานิจจา สัพเพสังขาราทุกขา สัพเพธัมมานัตตา ก็ว่าในสังขาร ถ้าเป็นสังขารแล้วย่อมไม่เป็นของไม่เที่ยง ทั้งนั้น พระพุทธเจ้าจะเกิดก็ตาม ไม่เกิดก็ตาม เราจะรู้ก็ตาม ไม่รู้ก็ตาม ย่อมเป็นธรรมทิฏฐิ ธรรมนิยาม ตั้งอยู่อย่างนั้น ส่วนนี้แสดงชั้นสังขาร ถ้ามีสังขารแล้วต้องมีวิสังขาร คำว่าสังขารก็ปรากฏตาม ธรรมที่เป็นวิสังขาร เพราะเหตุนั้น โยคาวจรผู้แสวงหาของจริง เมื่อไปพบของที่ไม่จริง ก็จงค้นหาถือเอาแต่ของจริง อย่าถือเอาของที่ไม่จริง ของจริงก็มีอยู่ในที่ของไม่จริงนั่นเอง เหมือนอย่างเรามาพิจารณาว่าสังขารเป็นของไม่เที่ยง แล้วค้นเข้าไปหาถึงตัว เมื่อค้นไปก็จะพบตัววิสังขารอีกทีหนึ่ง อย่าไปถือว่าสังขารว่าตัวเราไม่เที่ยง ตัวเราเป็นทุกข์อย่างนี้ ตัวของเราก็ต้องจมอยู่ในกองทุกข์นั่นเอง ตกลงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ตะพืช ตะพืชตะพือเช่นนี้ จะเอาความสุขที่ไหนมาเล่า เพราะไปยืนตายอยู่ที่ของไม่เที่ยงเสียแล้ว เหตุนั้นให้พิจารณาสังขาร ค้นหาสังขารของที่มีจริงให้ได้จริง ธรรมชาติของวิสังขารนั้นเป็นธรรมไม่ใช่ตัว แต่ไม่มีอนิจจังทุกขัง ต้องตรวจต้องตองให้เห็น ต้องเห็นที่ตัวของเราจึงจะใช้ได้ พระพุทธเจ้าพระองค์เทศนามีเหตุมีนิทานอย่างนี้เอง ไม่ใช่เป็นของเหลวไหล อันนี้เป็นข้อสำคัญอันหนึ่ง ในข้อที่สามว่า สัปปาติ หาลิยังธัมมังเทเสติโนอัปปาติ หาลิยัง พระองค์เทศนามีปาฏิหาริย์คือกำจัดข้าศึกได้ ถ้าเป็นคนมีศีลแล้ว ข้าศึกคือความทุศีลก็ไม่แผ่วพาน เพราะผู้มีศีลเป็นปกติ จนไม่ต้องรูปรูปคำคำอีกแล้ว หรือเรียกว่าศีลปปปามาสก็ดับไป ถ้าบรรลุโลกุตตรธรรมแล้ว โลกียธรรมที่หยาบก็ดับไปไม่มีเหลือเลย วิกิจิตฉาความสงสัยที่มีอยู่ในตนของตนก็ไม่มี เพราะเห็นธรรมที่เป็นปัจจุบันที่ตั้งขึ้น เห็นอดีตอนาคตรวมกันอยู่แห่งเดียวแล้ว หมดความสงสัยทีเดียว เมื่อยังชัดใจไม่ได้ ความสงสัยก็มีอยู่ล่ำไป การที่จะให้สิ้นความสงสัย ต้องค้นให้ถึงธรรมทิฏฐิธรรมนิยามขั้นใน คือวิสังขาร จึงจะหายสงสัยได้ ถ้าค้นไม่ได้ก็ต้องสงสัยอยู่วันยังค่ำ บ่นไปอะไรไปว่าอะไรหนออะไรหนออยู่ล่ำไป ข้อที่ว่าพระองค์ทรงแสดงธรรมมีปาฏิหาริย์ ก็คือนำกิเลสซึ่งเป็นปริปักษ์ออกจากใจเสียได้นั่นเอง พระพุทธเจ้าทรงเทศนาในโคตมะกะเจติยธรรมปริยายว่า พระองค์ทรงแสดงเพื่อความรู้ยิ่งเห็นจริง และทรงแสดงมีเหตุมีผล มีปาฏิหาริย์ การเทศนาก็เทศด้วยศีลสมาธิปัญญานี้เอง ไม่ใช่เทศ ที่อื่นเลย และไม่ได้หวังต่อลาภสักการะแต่อย่างใด การเทศก็ต้องมีพระมหากรุณาว่า สัตว์ทั้งหลายเกิดแก่เจ็บตายด้วยกัน มีเจตนาที่จะให้รู้จริงเห็นจริงด้วยกัน ให้บังเกิดขึ้นในใจของตน คือให้มีความสุขความสำราญเกิดขึ้นในตน อาศัยเหตุที่พระองค์เทศนาอย่างนี้ จึงทรงตั้งศาสนาขึ้น ได้ใหญ่โตเต็มโลก จงพากันตั้งใจประพฤติปฏิบัติอยู่เสมอเช่นนี้ ก็จะมีคุณวุฒิงอกงามเจริญสุขทุกสัพพราตรีกาลในศาสน ธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยปริยายที่ได้วิสัชนามาด้วยประการฉะนี้
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ค่ะในลำดับต่อไปก็จะเป็นพิธีถวายสังฆทานค่ะ เจ้าภาพถวายภัตตาหารเช้า ภัตตาหารเพลและน้ำปานะ คณะแรกค่ะ คุณกฤษกรชัยวิเศษศิลป์ค่ะ ได้เรียนเชิญนำพานออกไปด้านหน้าเลยนะคะ ค่ะเรียนเชิญค่ะ คณะที่สองค่ะ คุณเพ็ญพกาบุญบุรพงศ์ค่ะ เจ้าภาพถวายภัตตาหารเสริมเช้าเพลค่ะ คุณเรนูใหม่มา คุณมาลีบำรุงชาติอุดม คุณณัฐวรินทร์กรินสิริทิพากร คุณการธนิตสุคนธานิต อุทิศให้คุณอาจเนตรสุคนธานิตค่ะ ถวายภัตตาหารเสริมในเช้าเพลค่ะ หลายรายการนะคะ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านค่ะ ที่ได้นำภัตตาหารแล้วก็สังฆทานมาร่วมถวายค่ะ วางไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะกล่าวคำถวายพร้อมกันค่ะ
วางให้ดีครับ เอามาสายพานไม่สายพานไม่ได้ครับสายพาน พานท่านประนมมือขึ้นครับประนมมือขึ้นครับ พร้อมไหมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สังฆทานานิ สปาริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สังฆทานานิ สปะริวารานิ ปฏิคันหาโต อัมหากัง ทีครตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร สังฆทาน พร้อมของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับ ภัตตาหาร สังฆทาน พร้อมของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
สา ธุ ในลำดับต่อไปให้ท่านเจ้าภาพยกพานสังฆทานขึ้น อาตมานับหนึ่งถึงสามพวกเราก็สาธุพร้อมกัน หนึ่ง สอง สามสา
สา ธุ
ธุ
สา
สาธ
ธุ
ุ
สา
สา
ธุ
ธุ
อนุโม
อนุโมทา
ทา มิ
เสียงคือเบา ครับขอโอกาสครูบาอาจารย์ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา